สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับเป็นเลขดับสูตรที่ 4 เป็นหลักหน่วยบนนะครับผม แนวทาง 11 งวดย้อนหลังนะครับผมแนวทางนะครับทำให้ดูนะครับ สูตรในการคำนวณนะครับใช้หลักหน่วยบนนะครับผมหน่วยบนแล้วก็หน่วยครั้งที่4นะครับผมหน่วยบนหน่วยครั้งที่4นะครับ1ตุลานะครับ3 3เป็น6ได้6เป็นเลขดับออก8 9 3นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับผมวันที่16ตุลานะครับ30เป็น3ได้3เป็นเลขดับออก0 5 1หลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มานะครับผมวันที่1พฤศจิกนะครับ15เป็น6ได้6เป็นเลขดับออก404หลักหน่วยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับ วันที่16พฤศจิกนะครับ42เป็น6ได้6เป็นเลขดับออก6 6 1หลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับแล้วก็1ธันวานะครับ15นะครับผมเป็น6ได้6เป็นเลขดับออก9 9 4หลักหน่วยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับ วันที่16ธันวานะครับ44เป็น8นะครับผมได้8เป็นเลขดับออก303หลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับ30ธันวานะครับ37นะครับเป็น10ได้0เป็นเลขดับออก628หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับผม วันที่17มกรานะครับ8 9 8 1เป็น9นะครับผมได้9เป็นเลขดับออก3 9 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มานะครับผมวันที่1กุมภานะครับผม5 6 11ได้1เป็นเลขดับออก3 0 7หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มานะครับผมวันที่16กุมภานะครับ71เป็น8นะครับผมได้8เป็นเลขดับออก603หลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับผมวันที่1มีนานะครับผม37เป็น10ได้0เป็นเลขดับออก5 3 8นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับวันที่16มีนานะครับผม8 6 14ได้4เป็นเลขดับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ